กิจการบทที่ 21 เมื่อเราแยกจากคนเหล่านั้นแล้ว เราก็ออกทะเล แล่นตรงมาที่เกาะโคดถึงเกาะโรดในวันรุ่งขึ้น และจากที่นั่นมาถึงเมืองปาทารา เราพบเรือลำหนึ่งกำลังข้ามไปยังเมืองฟินิเซีย จึงลงเรือลำนั้นไป หลังจากเห็นเกาะไซปรัสและล่องผ่านทางใต้ของเกาะลงมายังแคว้นซีเรีย เรือก็เทียบท่าและขนสินค้าลงที่เมืองไทระ เราพบพวกสาวกที่นั่นและพักอยู่กับพวกเขา7 วัน พวกเขารบเร้าเปาโลโดยการทรงนำของพระวิญญาณ ไม่ให้เขาไปยังกรุงเยรูซาเล็ม แต่เมื่อถึงเวลาเราก็อำลาและออกเดินทางต่อ สาวกทั้งปวงตลอดจนภรรยากับลูกๆของพวกเขามาส่งเราออกจากเมือง และเราคุกเข่าลงอธิษฐานกันที่ชายหาด หลังจากล่ำลากันแล้วเราก็ลงเรือ ส่วนพวกเขาก็กลับบ้าน จากเมืองไทระ เราเดินทางต่อมาขึ้นฝั่งที่เมืองทอเลมาอิส ที่นั่นเราได้ทักทายพวกพี่น้องและพักอยู่กับพวกเขา1 วัน วันรุ่งขึ้นเราออกจากที่นั่นและมาถึงเมืองซีซาริยา เราพักอยู่ที่บ้านของฟิลิป ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะ7 คน ฟิลิปมีบุตรสาวที่ยังไม่ได้สมรส4 คนเป็นผู้พยากรณ์ หลังจากเราอยู่ที่นั่นหลายวันแล้ว ก็มีผู้พยากรณ์คนหนึ่งชื่ออากาบัสมาจากแคว้นยูเดีย เขาเข้ามาหาเรา เอาสายคาดเอวของเปาโล มัดมือมัดเท้าของตนและกล่าวว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่า ชาวยิวในกรุงเยรูซาเล็มจะมัดเจ้าของสายคาดเอวนี้อย่างนี้แหละ และจะมอบเขาให้คนต่างชาติ เมื่อได้ฟังเช่นนี้เรากับคนที่นั่นจึงอ้อนวอนเปาโลไม่ให้ไปกรุงเยรูซาเล็ม เปาโลตอบว่า พวกท่านร้องไห้และทำให้ข้าพเจ้าชอกช้ำใจทำไมเรา อย่าว่าแต่ถูกมัดเลย ต่อให้ต้องตายในเยรูซาเล็มเพื่อพระนามขององค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าก็พร้อมแล้ว เมื่อเขาไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม เราจึงเลิกอ้อนวอนและกล่าวว่า ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัว และขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม สาวกบางคนจากเมืองซิซาริยามากับเราด้วย และนำเรามาพักที่บ้านของมานาสัน เขามาจากเกาะไซปรัสและเป็นสาวกรุ่นแรกๆ เมื่อเรามาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกพี่น้องต้อนรับเราอย่างอบอุ่น วันรุ่งขึ้น เปาโลกับพวกเราไปพบยากอบ และผู้ปกครองทั้งปวงก็อยู่พร้อมหน้ากันที่นั่น เปาโลทักทายพวกเขาและรายงานสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในหมู่คนต่างชาติ ผ่านทางพันธกิจของเขาอย่างละเอียด เมื่อพวกเขาได้ฟังแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าและกล่าวกับเปาโลว่า พี่เอ๋ย ท่านก็เห็นชาวยิวหลายพันคนได้เชื่อ และพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่เคร่งครัด ร้อนรนในบทบัญญัติ พวกเขาได้ข่าวว่าท่านสอนบรรดาชาวยิวที่อยู่ในหมู่คนต่างชาติให้หันหนีจากโมเสส โดยบอกพวกเขาว่าไม่ต้องให้ลูกหลานเข้าสุนัตหรือยึดถือธรรมเนียมของเรา จะให้พวกเราทำอย่างไร พวกเขาย่อมรู้ว่าท่านมาแล้ว ดังนั้นจงทำตามที่เราบอก เรามี4 คนที่สาบานตัวไว้ ท่านจงพาคนเหล่านี้ไปทำพิธีชำระตัวร่วมกับเขา และจ่ายค่าธรรมเนียมให้พวกเขา เพื่อเขาจะได้โกนผม แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าสิ่งที่ได้ยินมาเกี่ยวกับท่านนั้นไม่เป็นความจริง ที่แท้ท่านเองดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติต่างหาก สำหรับผู้เชื่อชาวต่างชาติ เราได้เขียนจดหมายแจ้งมติของเราที่ให้พวกเขางดจากอาหารที่เซ่นสังเวยแก่รูปเคารพ จากเลือด จากเนื้อสัตว์ที่ถูกรัดคอตาย และจากการผิดศีลธรรมทางเพศ วันรุ่งขึ้นเปาโลจึงพา4 คนนั้นไปชำระตนร่วมกับเขา แล้วเขาเข้าไปในพระวิหารเพื่อประกาศวันครบกำหนดการชำระตน และจะถวายเครื่องบูชาสำหรับพวกเขาแต่ละคน เมื่อใกล้ครบ7 วัน ชาวยิวบางคนจากแคว้นเอเชีย เห็นเปาโลที่พระวิหารก็ปลุกปั่นฝูงชนทั้งปวงแล้วจับเปาโล พวกเขาร้องตะโกนว่า ชนอิสราเอลเอ๋ยมาช่วยเราเถิด นี่คือคนที่เสี้ยมสอนคนทั้งปวงทุกหนทุกแห่งให้ต่อต้านชนชาติของเรา ให้ต่อต้านธรรมบัญญัติของเรา และสถานที่แห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้พาชาวกรีกเข้ามาในบริเวณพระวิหาร ทำให้สถานบริสุทธิ์นี้เป็นมลทิน ก่อนหน้านี้พวกเขาเห็นโตรฟีมัสชาวเอเฟซัสอยู่กับเปาโลในเมือง จึงคิดว่าเปาโลได้พาเขาเข้าไปในพระวิหาร คนทั้งเมืองจึงลุกฮือขึ้น และผู้คนจากทุกสารทิศวิ่งเข้ามาจับเปาโล ลากตัวออกจากพระวิหาร แล้วประตูก็ปิดทันที ขณะพวกเขากำลังจะหาทางฆ่าเปาโล ข่าวก็ไปถึงผู้บังคับกองพันทหารโรมันว่า ทั่วทั้งกรุงเยรูซาเล็มอยู่ในความวุ่นวาย เขาจึงนำเจ้าหน้าที่กับทหารวิ่งมาที่ฝูงชนทันที เมื่อพวกก่อความวุ่นวายเห็นนายพันกับทหารมาก็หยุดทุบตีเปาโล นายพันตรงเข้ามาจับเปาโลสั่งให้เอาโซ่สองเส้นล่ามไว้ แล้วถามว่าเขาเป็นใครและทำอะไรลงไป บางคนในหมู่ชนตะโกนว่าอย่างนี้ อีกคนว่าอย่างนั้น วุ่นวายจนนายพันจับความไม่ได้ว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ จึงสั่งให้นำตัวเปาโลเข้าไปในกองทหาร เมื่อมาถึงบันได ต้องให้ทหารหามตัวเปาโลไป เนื่องจากฝูงคนกำลังบ้าคลั่ง ผู้คนที่ตามมาเอาแต่ตะโกนว่าฆ่ามัน ขณะที่พวกทหารจะนำเปาโลเข้าไปในกองทหารเขาถามนายพันว่า ข้าพเจ้าขอพูดอะไรกับท่านสักหน่อยได้ไหม นายพันถามว่า เจ้าพูดภาษากรีกได้หรือ เจ้าไม่ใช่คนอียิปต์ที่ก่อนหน้านี้ได้ก่อกบฏและนำผู้ก่อการร้าย 4,000 คนเข้าไปในถิ่นกันดารหรอกหรือ เปาโลตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนยิวจากเมืองทาร์ซัสในแคว้นซีซิเลีย เป็นพลเมืองจากเมืองสำคัญ โปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้ากล่าวกับประชาชน เมื่อนายพันอนุญาตแล้ว เปาโลจึงยืนอยู่ที่บันไดและโบกมือให้ฝูงชน เมื่อคนทั้งปวงเงียบลง เปาโลจึงกล่าวเป็นภาษาอาราเมกว่า เอเมน